ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มา ร้านไก่ย่างส้มตำของเสี่ยร้านมั่นเนาะค่ะเนาะ
195โอ้ยแม่ 195
ค่ะเพิ่นก็ขายของดีดีดอกพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะเทิงขายข้าวเทิง เฮ็ดร้านมันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาตามสูตรเนาะค่ะผู้ใดจะมากินไก่ย่างพิกัดหนองตะไก้เนาะค่ะเนาะ หนองตะไก้ทางไปซอยพร้าวเนาะค่ะเนาะที่ถนนแบบนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ มาตามสูตรล็อกเนาะค่ะ สูตรล็อก สามตัวเนาะค่ะเพิ่นก็มีสูตรล็อกสูตรหยังเนาะค่ะ FC เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
พี่พอดไปใช่ปะ
กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ โอ้ยขายดีคักเนาะร้านก็ได้ มากินเด้
ใครอยู่กับใครอยู่
อไก่ย่างส้มตำแซ่บ
ทั้งเขาทั้งนำ
ๆเออขายดี
เอาบ้านหนองตะไคร้เลยครับเด้อ
25
มาอุดหนุน เสียเพิ่นได้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาผมขอเวลาสักเวลาเสียมีสัก5 นาทีนะครับเนาะ
ครับครับได้เลขครับได้เลข
เป็นจังไดขายดีแห้งบ่
ครับพี่น้อง FC เด้อสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเด้อครับผม
เขาโทรหาไลน์เลยครับเสีย
หาหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยได้รับเพราะว่าเฮ็ดงานครับยากงานอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
อืม
FC ก็ได้
เออ
ขายหยังเนาะค่ะ FC สิได้อุดหนุน
เพราะว่าหยังเพราะว่ามัน เทิงตำบักหุ่งปิ้งไก่เทิงข้าวเทิงน้ำมันหลายอย่างนะครับ
อ๋อ
เฮ็ดหลายอย่างอยู่นี่
รู้หลายอย่างจริงๆนะผมมาดูนี่โอ้หัวปั่นเลยนะเสียเนาะ
ครับผม ครับโทรไอ้คันโทรมาเวลาเฮ็ดงานก็สิบ่ได้รับนะครับผู้ใดว่างตอนใดก็โทรผู้ใดก็ผู้นั้นได้รับนะครับ
ครับผม
เบิ่งทางช่องเอาเนาะ
ครับเบิ่งทางช่องให้ไปเบิ่งทางช่องเอาเด้อ
ครับ
เป็นจังไดเนาะสูตรสามตัวสิคัด
สูตรสามตัวยังบ่ทันได้เฮ็ดครับว่าจะเฮ็ดมื้อสิ
มื้อใด
ไปลงพุ่นล่ะครับมื้อ
ใกล้ๆบ่
ประมาณวันที่27 28พุ่นล่ะครับ
อืม
อื ม
จังสิได้ลงให้
จังสิได้
ครับ
ประมาณสักวันที่28เนาะเสียเนาะ
ลง
28ครับ28
24จะได้รอไว้นะครับผม
แม่นรอไว้เด้อติดตามไว้เด้อ
อ่า คนเขาตามรอกัน
ครับผม
เขารอหลายอยู่
เยอะนะครับสูตร
ถ้าเทื่อได้
สามตัว
อันนั้นก็เบิ่ง เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
สื่อรัฐบาลเด้อ
ใช่แต่ว่าที่เราให้กันมารอบก่อนนี่เป็นชุดล่างเหรอครับหรือว่าบน
ครับผม ชุด มันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับมีโอกาส
อ๋อเป็นชุดสองตัว
อืม
ใช่สองตัวทั้งบนล่างทั้งบนทั้งล่างมีโอกาส ครับ
ครับ โอ้ยคนเขาก็รอกันเยอะนะครับรอเลขเสีย
ครับ ก็โทรมาหลายอยู่แต่ว่าลางเทื่อผมก็บ่ได้รับมือนึงก็หลายๆสายแหล้วครับ
ครับ
ก็ขอโทษหลายๆ ให้เบิ่งคลิปนี้ก็เบิ่งเอาเด้ออย่าว่ากัน
เออ
บ่ได้ถ่ายใหญ่นะครับแต่ว่าบ่มีเวลาอีหลี
ยาก
เออ
ครับผู้ใดว่างก็ผู้ได้รับผู้นั้นกันว่างตอนใดก็ได้กันบ่ว่างก็บ่ได้รับ
เนาะ
ครับ
งานผมก็หลายแนวผมเฮ็ดหลายแนว
โอ้
ครับ
ทีนี้ได้ยินว่าจะไปเอามันมาล้างขายอีก
อืม
ครับจะไปเข้าตลาดน้ำเพิ่นอีกครับผม
อืม
เอ้าจะเอามันมาล้างขายไปขายที่ไหนครับเสีย
ครับตลาดเมืองทองนะครับผม
โอ
เข้าตลาดใหญ่เฮาพุ่น้ละ
ไปอุดหนุนได้เนาะค่ะเนาะ
ไปอุดหนุนได้
ไปอุดหนุนเด้อผู้ใดสิไปซื้อผู้ใดเข้าไปทางตลาดเมืองทองก็แวะไปหากัน ผู้ใดมักเลขมักเบอร์ก็เข้าไปหากันได้ครับอยู่ตลาดเมืองทอง
ไปขายมันอยู่นั่นเลยใช่ไหม
ไปหาอยู่กันก็ได้ครับ
โอ้อาคารพืชไร่
ไปฮอดกันก็สิให้หมดแล้วบ่ได้ลงคลิปก็สิให้อยู่
<laughs> เอาไปอุดหนุนเสียได้นะครับผม
ครับอุดหนุนได้ครับผม
โอ้สมมติไปแล้วใครจะขายไก่ย่างใครจะซื้อมัน
อันนี้ก็สิแยกกันนะครับผมก็จะไปพุ่นผู้หนึ่งก็สิอยู่พี่นะครับ
อืม
โอ
กับแฟนเพิ่น
อืมแฟนก็สิขายอยู่นี่ก็มาอุดหนุนได้
ครับเพิ่นก็สิหาลูกน้องเพิ่นดอก
ครับ
ค่ะ
ผม
โอ้ขาดเอาหัว
เอาทุกอย่าง ขายเขาก็ขาย
ขายเขาก็ขายครับมื้อนี้ก็สิออกไปเอาเขานี่จัก11โมงนี่ครับเพิ่นโทรมาหาให้ไปเอาอยู่ประมาณ
อ๋อ รับซื้อเขาพร้อม
3-4 ตันแหละครับซื้อเขาก็ซื้อครับ
อ๋อค่ะเก่งอีหลีพี่น้อง
พี่น้องทางพุ่นละทาง
ก็เลยบ่มีเวลาเนาะคำนวณ
แปะอุดรพุ่นละ
ฝันดีบ่ล่ะงวดนี้
ครับผม
ฝันดีไหมเสี่ย
กะว่าพื้นฝันกับฝันดีอยู่ครับ
ครับ
ก็น่าจะคืออยู่ครับเพราะว่าฝันว่ามีพระมาหาจังซั่นนะครับ
เออ
ก็ถือว่าฝันดีแหละครับอาจสิ กะ อาจสิจังไดล่ะ อาจสิดี ได้เพื่อพี่พ่อน้องนี่ละ <laughs> ให้โชคพี่น้องนำเลย
วันที่28เนาะเสี่ยเนาะ
28 ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้28ได้ FC แล้วพิมพ์รอไว้นะครับผม
แต่อัน ที่บ่เคยหลุดนี่คือสูตรสองตัว
สองตัวนี่บ่หลุดครับบ่หลุด
บนล่างมา
ครับ
อ๋อ
ตลอด
แม่นครับ
แต่ว่า3ตัวนี้มีหลุด
สามตัวนี่มันก็เข้าบ้างบ่เข้าบ้างครับ
อ๋อ
เฮาก็จะผมก็บ่ได้ว่าประกัน 100% เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเข้าก็มีมันหลุดก็มีจังซี่นะครับผม
ค่ะ
แต่ว่า
เขาบ่อยสุดสองตัว
สองตัวนี่ให้บ่ให้ทิ่มจักตัวครับแต่ว่าเฮามักตัวใดเฮาก็ไปเน้นตัวนั้นเอา
โอ
โอ
ครับผมโอกาสมัน้เข้ามันมีตลอดครับ
้ ครับ
ค่ะ
บนล่างใช่ไหมครับเสี่ย
บนล่างครับสูตรบนล่าง
กลับด้วยไหมครับผม
กลับพร้อมครับผม
แต่ที่ในวงกลมคือชุดเน้น
ชุดเน้นครับเจ้าผู้เฮ็ดมักเอาไว้
เน้นส่วนตัว
เน้นส่วนตัวแมน
คือเสี่ยชอบส่วนตัวเนาะ
แมนครับชอบส่วนตัว ครับผม
เดี๋ยวยกให้ดูหน่อยครับเสี่ย
ครับผม
เดี๋ยวชุดอันนี้คือชุดเก่าเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผมจะมีอีกชุดหนึ่งครับคัดออกมาอีกน้อยกว่านี้
ครับผมแล้วก็ชุด 3ตัว
ครับผม ชุด3ตัวมาพร้อมกัน
วันที่28
ครับประมาณนั้น
เอาวันนี้เอาชุดนี้ไปก่อนเนาะ
ครับผม
ตามให้แล้วนะครับ FC ผมตามให้แล้วนะ
ครับผม
เพราะว่าเสียก็ยากนะครับผมไหนจะขายของเอ่ยไหนจะไปซื้อข้าวซื้อ มันอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม
ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับวันที่28นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครจะโทรหาบางทีเสียยากก็รับไม่ทันก็ต้องขออภัยเนาะ
ครับขออภัยด้วยนะครับ
ต้องขออภัยนะครับในความไม่สะดวกนะครับเนาะเพราะว่าก็ขายของนะ <laughs> ก็เลยไม่มีโอกาส ได้จับโทรศัพท์สักที
ครับผม
นะนอกจาก
ว่างจริงๆ
ว่างๆ
ใค
นอกจากไม่มีลูกค้า
รประสบจังหวะไอ้ทุ่มพอดีเนี่ยก็จังได้รับครับผม
ครับผม
<laughs>
<laughs> ก็เป็นแนวทางเนาะเสี่ยเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคือแนวทางเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดหรือมันจะยังไงก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม แมนครับเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขครับผม
ครับถ้ารู้มันจะออกตัวไหนโอ้ยขายนาทุ่มเลยนะเสี่ยเนาะ
<laughs> ครับประมาณนั้นครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้ไง
ครับไม่รู้ครับผม
เราก็
ก็เป็นแนวทางครับผม
เป็นแนวทางนะครับ
ครับ
ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ FC ครับ ส่วนข้างล่างก็สามารถติดต่อเสียได้นะครับผม โอ้วันนี้ผมมารบกวนเสี่ยนะครับผม
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เห็นไปหาสักทีผมเลยมาตามถึงร้านเลย
<laughs> มาเองเลยเนาะ <laughs> ไม่ว่างลงไปหาครับผม
ครับเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมเดี๋ยววันที่ 28 นะครับเดี๋ยวเจอกันเนาะ
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณครับเสี่ยคร
ครั
บขอบัคุณครับขอบคุณครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับยังไงก็ใช้
บขอบคุณครับ
มาขออั่นเบิ่งไกลๆหน่อยค่ะบัดนี้
วิจารณญาณในการรับชม นะครับเอาวันที่เท่าไหร่ครับเสี่ยครับ
28ครับผม
28
28
28นี่เนาะเป็น
28 แน่นอนครับ
ชุด3ตัว
ชุด3ตัวพร้อมกับชุดคัดครับผม
โอ้เป็นชุดคัด
ครับผม
ชุดคัดนี่คือมาจาก2ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับจาก2ตัวนี้ครับ
โอ
อืม้ เอาสองตัวสิมีคัดมีเน้นอยู่
นั่นครับมีเน้นเดี๋ยวมาอีก
โอ้ก็คือว่าชุด2ตัวนี้เสี่ยก็จะคัดให้เน้นๆให้
ครับแต่มันก็มีโอกาสครับชุดนี้ก็มีโอกาสทุกตัว
อืม
แต่ให้ดีเลยชุดเต็มดีกว่านะเสี่ยเนาะ
ครับผม ชุดเต็มเนี่ยโอกาสเยอะ
อืม
แล้วก็ดูเปรียบเทียบตัวไหนมันเข้ากับชุดอีกชุดหนึ่งก็ เราก็ไปเน้นตรงนั้นอีกที
ครับ FC พิมพ์รอไว้เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เนาะค่ะงวดนี้
ฝันดีเยอะครับฝันดีอยู่
ฝันว่าอั่นฝันจั่งใดก่อค่ะ
ฝันกับว่ามี หลวงปู่คือจังมาสวด ไอ้ คล้ายๆว่าพุทธาภิเษกนะครับ
ครับ
พระหลายๆเด้ แล้วเพิ่นก็มาเอาพระให้เอาเหรียญให้จังซี่นะ
อื
เหรียญให้บ่พอก็ไปเหรียญไปเก็บเหรียญอยู่นำพื้นอีกจังซี่นะ
ม อื
ก็ถือว่าฝันดีครับ
มสิบ่มีศูนย์ซะบ่ ฝันเห็นไปเก็บเหรียญ
ครับเด้อบาดนี้ ก็ตีบ่เป็นครับผมก็บ่เคยเห็นตีพวกนี้จักเทื่อ <laughs> มีแต่เฮ็ดนี่ครับมีแต่เฮ็ดสูตรหวยสูตร
พระก็สิเป็นแปดเนาะ อื ม
เอาเป็นว่าวันที่28นะเสี่ยเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ตัวเก่าไว้ก่อนนะครับ FC ครับ
เอาตัวเก่าไปก่อนครับมัน
เอาให้ FC หายคิดถึงก่อนเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่เด้อค่ะ พี่น้องเป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นสูตรเก่าเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณมากๆลงมือนี้พอดีเนาะ
เป็นสูตร ใช้ประจำเนาะค่ะ FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ